เอา
เลขนะ เลขงวดนี้อาจารย์เด่น 9 กับ 1 บอกเขาเจ้าไว้รถเนี่ย จับคู่ได้จังซี่ 9 น่ะ มันเป็นเลขหลัก หา 9 59 69 96 94 บ่กลับหัวมันละ มันเสียเงินหลาย
มั่นใจปานนั้นพุ้นบ่
แน่ ก็บ่ใช่แค่ฟังแต่อาจารย์นี่เนาะ แต่เฮ็ดแล้วก็ ห้างเทื่อก็หามันเว้าพลาดไปก็แอดมิน ว่า FC ก็ใส่หัวเอาได้ไหม ห้างเทื่อก็ได้ หนึ่งนี่มันต้องมาจังซี่เนี่ย คันมันมาได้เนี่ย งวดนี้เนี่ย
18
เออ เนี่ยจังซี่อะ เนี่ย บัดเต็ดหลักเขา 25 โตคือพากันซื้อแม่นหลายแม่นหลายคือว่าดีแท้ เออ บัดนี้อาจารย์มั่นใจนะ ผู้เฮ็ดให้มั่นใจจังซี่ ถ้าแม่นตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าคันความมั่นใจจังซี่วันต่อไป อันเก่าเนี่ย ถ้าศูนย์นี่ ถ้าศูนย์มา มันมี 02 03 07 เท่านั้น เออ เผลอๆ ที่ลงกันได้ไหม 207 จำนะ เออ เลขสามตัว โต๊ดเอา
เอา เพิ่นว่าเลขนี่วันที่เท่าใดเนี่ย ตา
เอา จักเดี๋ยวบ่จัก จะว่าวันที่เท่าไหร่ซั่นน่ะ ข้อยบ่จัก ข้อยบ่จักวันที่เนี่ย มันสิออกวันจันทร์มื้อวันหยังเนี่ย
เอา
ว่าหันมันออกวันหยัง
มันก็สิออกวันที่ 1 ตัวสิงหาตัวแม่นบ่
จักเดี๋ยววันที่ 1 มันตรงกับวันหยังล่ะ วันจันทร์แม่นบ่เปียแล้ว เจ้าอยู่ในปฏิทินเจ้าบ่มีบ่ในโทรศัพท์เจ้านี่ นี่เจ้าก็บ่กดเบิ่งวันที่เท่าไหร่ นี่มัน
โอ้ย จักอาจารย์ส่งไหนบ่จักวันเลขสิออก
โอ้ย ข้อยบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพเด้อ ข้อยบอกฟังเด้อ ข้อยเฮ็ดมาโดนมาแฮงแล้ว ข้อยก็คนทุกข์จนใช้หนี้มาหลายแล้วข้อยน่ะ ข้อยเซาเฮ็ดซื่อๆ ข้อยเซา ข้อยบวช ข้อยนั่งสมาธิเห็นเป็นโตสามโตพุ้น อันนี้
บ่
ข้อยเห็นลางๆ ข้อยบ่บอกตัวใด ข้อยสิ คันมันเข้าข้อยยังสิบอกงวดหน้า บอกว่า
คือบ่บอกงวดนี้โลด
เอ้า มันนี่ก็จะลองเบิ่งซั่นแหละ ลองเบิ่งซะก่อน ให้แอดมิน FC เขาเจ้าลองไปประกอบเลขเขาเจ้า ของเขา เขาเจ้าเต็งรถบอกเขาเจ้ารถนี่ คันเขาเลขเขาเจ้านะ เออ คันว่ามันแม่นอาจารย์อื่นน่ะ คันว่ามันบ่เชื่ออาจารย์อื่นซื้อนำข่อยรถนี่ บ่พอฮอด 20 ตัวซ้ำ กินง่ายคือหยังนี่
บ่เพิ่นว่าอาจารย์ อาจารย์ใดก่อนนี่
ให้ข่อยเขียนนำซั่นบ่
ผู้ปล่อยเลขเห็นไหม
นั่นน่ะ ข่อยซื้อเขียนซื้อนำซั่นบ่
แม่น โอ้โธ่ อาจารย์ใด ชื่อว่าจังใดปล่อยเลขกันน่ะ
เจ้าคือ เจ้าคือฮู้จักชื่อข่อยอยู่ เจ้าคือฮู้จักชื่อข่อยอยู่
อาจารย์ใด เออ อาจารย์วิชัย
แน่ นี่นะ เอ้า ที่ใส่ใส่เจ้าฮู้จัก
อาจารย์วิชัย เออ
ให้คนมาหลายแล้ว ให้คน
ว่าเพิ่นว่าเลขงวดนี้ วันที่ 1 สิงหานี่
วันที่ 1 บ่ วันที่ 2 วันที่ 1 วันจันทร์แม่นบ่
วันที่ 1 สิงหานี่ มันมา 9 กับ 1 บ่
เออ ตา 9 กับ 1 9 กับ 1 ถ้า 0 มา มีเท่านี้ 0 มีสามคู่เท่านี้ คัน 0 มา
มันจะสิมี 9 กับ 1 ถ้าหลัก
เออ
9 มา เอ้า มันก็เป็น 59 จังซี่ คือบ่เป็น 95
เอ้า คันจะแล้วแต่สิเฮ็ดแล้ว อาจารย์บอกใส่กันแล้วตัว สิมาเถียงอาจารย์ยัง
โอ้ย จักอาจารย์ทรงไหน
อยากกลับก็กลับบนตัว เออ
คือเว้าใหญ่แต่ว่าอาจารย์นี่เป็นตาขา
อ้าว มันมั่นใจเจ้าของเด้
บ่
เออ มั่นใจในวุฒิภาวะเจ้าของ ว่ามันคนสิไปหาตัวคนเล่นๆ คนอยู่ในศีลในธรรม
อันนั้นเนี่ย มันมีจักตัวนี่
อย่างนี้
หนึ่ง นับเบิ่งเอา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 มันสิเป็นเลขสามหลัก มี 0 มี 9
ถ้า 0 มานี่
มี 1
เออ ถ้า 0 มา คันมันมานี่ให้ซื้อกันไว้เถอะนะ ให้มันออกเนี่ย 07 03 02
คัน 0 มา 02 03 07
เออ เท่านั้นล่ะ
ถ้า 1 มาก็คือ 18
เออ 18 81 51 41 31 12
12 นี่คือสิเต็มอีจีแล้วล่ะ คิดว่า ฮะ เพราะว่า 12 สิงหาวันแม่เด้
เนี่ย จังซั่นตัว มันก็มาตามนั่นเด้ ตามวัฏจักรของมันก็บอก
สมมุติว่าหลัก 9 นี่ มันมานี่ก็สิมี 95 59 96 69 เนาะ
59 บ่มี แต่ว่า 59 มีแต่ 95 เอา มีแต่ 59 95 บ่มี บ่มีก็ใส่เอาคันมักกันนะ
94 49 93 39 97 79 เฮาก็ไล่ไปตัว
เออ แล้วแต่เพิ่นล่ะ คันบอกแล้วมันสิว่าหลายตัวแท้ มันสิมาเถียงอาจารย์อีก พูด เออ เอฟซีมาเถียงอาจารย์อีก เอาแต่ที่เฮ็ดเอา
อาจารย์วิชัยว่าซั่นว่า เพิ่นอยู่บ้านม่วง
ก็มาบอกบ้านแท้ที่บ่ อันนั้นบัดยังบ่บัดนี้
อายุหลายปานใดแล้วตา
ฮะ
ตาอายุหลายปานใดแล้วนี่
อายุ
จ้า
เอาไปถามมายังมันอยู่
เอาก็ถามตัว เป็นอาจารย์มาเนาะ เคยบวชเรียนเขียนอ่านอยู่บ่
เป็นมาเป็น โอ้ย ได้เป็นอาจารย์บวชอยู่แป 20 พรรษาพุ่น ถามยายไรนี่ ต้องไปสึกมาเนี่ย เมียป่วย เมียออกป่วยก็สึกมาเมื่อกี้ไปถามเมียแกแมวมันไปยัง
บ่
เออ บวชแล้วก็สึกเนี่ย รักษาศีลประจำทุกมื้อนี่ก็รักศีล